สวัสดีครับทุกคนครับ <laughs> มาแบบ เออ เห็น เห็นหน้ามั่ง ไม่งั้นก็จะแบบไม่เห็นหน้าเลย <laughs> มาแบบขยับได้มั่ง <laughs> ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการฝึกฝนเนาะ ทุกอย่างบนโลกอะ เราก็ต้องฝึกฝน อย่างเราอะ เราก็ฝึกเวทมนต์เป็น ช่วงนี้ก็ฝึกมาปีกว่าแล้วฮะ แต่ว่าเรื่องพื้นฐานก็ต้องฝึกทุกวัน มันเหมือนการยกน้ำหนักอะ ทุกอย่างบนโลกนี้มันเหมือนการยกน้ำหนักหมดเลยฮะ เราอยากจะวาดรูปเก่งเราก็ต้องฝึกวาดรูปทุกวัน เพราะว่ามันก็เหมือนการการฟื้นฟูกล้ามเนื้อเนาะ เหมือนตอนเนี้ยเราเล่นไวโอลิน แต่ว่าพอมันพังใช่ไหมเราก็ไม่ได้เล่น <laughs> เราก็พัก แล้วก็ตอนนี้ก็รอน้องกาวแห้งก็คือนานละหลายอาทิตย์แล้วแบบ อ่ะเราไปบอกครูที่เขาสอนใช่ไหมก็เขาก็ถามตลอดว่าพักหายพังหรือยังเราก็ลุ้นอยู่นะให้มันหายพังเร็วๆเพราะบางอย่างอย่างที่บอกอ่ะ มันต้องใช้เวลาเหมือนกันในการฝึกอ่ะ อืม เพราะว่าบางอย่างมันก็ต้องอย่างนั้นนะฮะ ต้องรอจนกว่าทุกอย่างมันสุกงอมเนาะ อย่างอันเนี้ยเราก็ฝึกหลายๆอย่าง อย่างเช่นได้โปรแกรมใหม่มาก็ต้องเรียนรู้มันก่อน เราก็กลับมาฝึกวาดรูปนะฮะ แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อย มันไม่ได้วาดนานไง ทุกอย่างแหละ มันต้องมีเวลาของมัน อย่างวันนี้เราก็ฝึกสมาธิทุกวันใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มแบบนั่งไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันเหมือนแบบ เออ คิดมากนะฮะ บางทีต้องอาจจะต้องพักนึง เพราะ เพราะว่าเราฝึกเยอะเกินไป เพราะว่ามันมีหลายวันแล้วเรานั่งเยอะเกินไป นั่งแบบ เฮ้ย บางทีต้องบังคับนั่งให้ประมาณสิบนาทีอย่างเงี้ย อ่ะ มันก็ต้องปรับเนาะ ใช่ ทุกอย่างมันคือการปรับปรุงนะฮะ หรือว่าการฝึกตลอด อย่างเช่นเวทมนต์อย่างเงี้ย เราก็เรียนทุกวัน เราก็ฝึกทุกวันด้วยการแบบ เออ ฝึกสมาธิขั้นต่ำ แล้วก็อ่านหนังสือเป็นประจำประมาณนั้น เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วอย่างที่บอกอะ ยังไงแล้วทุกอย่างบนโลกอะฮะ มันต้องฝึกตลอด อืม มันไม่มีทางที่ว่า เอ้ย ฝึกวันสองวันได้ เหมือนทำช่องของเราเหมือนกันเห็นป่ะ ทำไปร้อยกว่าคลิปเราก็ยังทำไม่เก่ง <laughs> เราก็ทำเรื่อยๆฮะ เราอย่ามองว่าความล้มเหลวมันเป็นสิ่งที่แบบ เอ้ย มันไม่ควรว่ะ มันล้มเหลวไม่ได้เดมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้สิแล้วเอาเข้าจริงแล้วอะ ล้มเหลวอะ มันคือจุดที่ทำให้เห็นว่า เออ มันเป็นเรื่องปกติเว้ย ว่าทุกอย่างมันล้มเหลวได้ ทุกอย่างมันไม่ต้องรีบอะ มันไปเรื่อยๆดีกว่า ประมาณนั้น ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ